สักของลงของสักยันต์เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่และทำไมการมีของคนมีของอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงต้องห้ามทานรับประทานห้ามสิ่งนู้นสิ่งนี้ คลิปนี้แก้วจะมีคำตอบในเชิงลึก ดีฟ ที่แบบว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะแต่ฟังไปมันอาจจะเป็นเรื่องขำนะคะแต่ในสมัยยุคนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการสักลงยันต์เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่ายุคสมัยเก่าของเราเนี่ย เชื่อแล้วก็ปลูกฝังในเรื่องอักขระ เรื่องการลงคาถาเนี่ยอย่างมากนะคะคาถาอักขระเนี่ยคาถาเนี่ยก็คือคำพูด อักขระที่ลงเนี่ยก็คือใช้พลังงานในตัวของบุคคลที่มีพลังงานในเรื่องนั้นๆเนี่ย ทิ่มแทงลงไปค่ะ และสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แต่ละคนเนี่ยเป็นพลังงานที่แน่นคลีน นะคะแล้วก็เรื่องของเนี่ยก็คือเรื่องจริง ส่วนเรื่องที่คน เล่นของเนี่ยทำไมถึงห้ามรับประทาน ฟัก รับประทาน ของที่ มีข้อห้ามเป็นเพราะอะไร ก็จะเล่าให้ฟังนะคะย้อนกลับไปในยุคสมัยการเก่านั่นเลยค่ะมันเป็นยุคที่ ประเทศเราเนี่ยค่ะเพิ่งเริ่มที่จะมีการระบบการค้ากับต่างชาติ และแน่นอนค่ะประเทศไทยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่คนต่างชาติที่มา จะมีล่ามที่มาอยู่ในประเทศไทย นะคะและสามารถพูดไทยได้ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งนะคะ มันมีทูตการค้าของประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศแบบ ถ้าเกิดว่าประเทศไทยสามารถโคได้เนี่ย มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยรวยอู้ฟู่ขึ้นมาได้เลย พวกเขาก็ดันด้นมาที่ประเทศไทยและฝั่งไทยเนี่ยก็ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ มีเครื่องดื่มมีอาหารมีสุรา มีผู้หญิง และมันมีอยู่เขาถามมาค่ะฝ่ายนู้นน่ะก็ถามว่าอาหารเนี่ยมันคืออะไรบ้าง มันอร่อยจัง แล้วทีนี้ ก็มี เอ่อเขาเรียกว่า คนในวังนี่แหละค่ะก็พูดขึ้นมา ว่ามีฟัก มีอาหารต่างๆต่างชาติ อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นโมโหแล้วก็กลับประเทศไปเลย รู้ไหมคะว่าทำไม อ่า ถ้าเป็นสมัยนี้มาพูดอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจเลยค่ะเพราะว่าพูดถึงคำว่าฟัก ถูกไหมคะแล้วทีเนี้ย ฟักในภาษาอังกฤษอ่ะก็รู้กันอยู่ว่าหมายถึงอะไร แล้วพอ กลุ่มต่างชาติเขาได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ เขากลับไปเลย แล้วทีเนี้ย เจ้าเมืองของเราเนี่ย ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงกลับไปกันหมดเลย อยู่ดีๆก็กลับไป มีอะไร เขาก็เลยเรียกคนในครัว หรือว่าเรียกคนที่จัดงานทั้งหมดเนี่ยนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง มีนางรำแบบไหนบ้าง ชนิดไหนบ้าง แล้วก็มี เอ่อ อาหารอะไรบ้าง มีสุราอะไรบ้าง เขาก็จัดรายชื่อมาว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นก็มีฟัก แล้วก็มีนางรำเนี่ยก็ใส่ผ้าถุง แล้วก็นางรำเนี่ยก็จะรำท่าแบบยกขาต่างๆนะคะ ก็เลยมีกฎขึ้นมาว่าจะทำการใหญ่ ห้ามกินฟักนะคะ ห้ามลอดผ้าถุง ห้ามทานของที่มันเป็นพวกของเหม็นนะคะ ของฉุน อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะทำให้การใหญ่เนี่ยล่ม และหลังจากนั้นเขาก็เลยเชื่อและนำความเชื่อนี้ของโหรนะคะ มาบวกกับอักขระนะคะ ก็เลยมาเชื่อมกันว่าถ้าเมื่อไหร่คนที่ถือของดึงของเนี่ย ห้ามรับประทานแล้วก็ห้ามทำอะไรสิ่งแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ของหลุด จะทำให้ดวงไม่ดี จะทำให้ของเข้าตัว นี่คือความเชื่อจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น จนทำให้มีความเชื่อมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แก้วอะทราบเลยนะว่าหลายๆท่านไม่รู้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยแก้วรู้ได้ทางจิตตัวเองตอนที่แก้วทำสมาธินะคะ แก้วเรียนรู้ไปถึงประวัติศาสตร์สมัยก่อน แก้วเขียนประวัติศาสตร์ออกมาหมดเลยนะคะ ที่ในพงศาวดารไม่มี เป็นความจริงที่แก้วระลึกได้เองนะคะ แก้วก็เลยอ๋อ แล้วก็เก็ตมันออกมาว่า เออ มันก็คือเรื่องจริงนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น และแก้วก็เชื่อว่าสิ่งที่มันฝังลงไปในผืนแผ่นดิน ฝังลงไปในสิ่งที่คนโบราณเขาทำไว้เนี่ย มันคือเรื่องจริงค่ะ เชื่อและจะดีค่ะ ใครมีของนะคะ อย่าทำผิดกฎข้อห้ามนะคะ ไม่งั้นคนโบราณเนี่ย เขาจะไม่ให้คุณโชคดีนะจ๊ะ